Premium Deluxe Motorsport สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ อัปเดตรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ที่ 2 มกราคม นะครับท่านผู้ชม นี่นะก็สวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็เริ่มต้นสัปดาห์ อัปเดตนะครับสัปดาห์อัปเดตนะ นี่ผมก็มารีวิวรถแร สัปดาห์อัปเดตเริ่มต้นของปีนี้เลยนะครับคันนี้ก็คือคันที่น่าสนใจของสัปดาห์นี้นะก็มีน่าสนใจแค่นี้แหละนะน่าสนใจอยู่ไม่กี่คันนะก็ผมก็แนะนำคันนี้เป็น BMW นะครับ BMW นะก็ประมาณ BM รุ่น BM รถเก่านะปีเก่ารุ่นคุณลุงคุณตานะครับประมาณผมก็เดาๆนะซีรีส์5อะไรพวก512อะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับนะก็เป็นรถ เรโทรคลาสสิกนะครับเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกนะอ่ะนี่ลองเข้าไปนั่งดูนะครับ นี่นะเครื่องก็แบบเสียงแบบ โบราณโบราณนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ สวยงามนะหรูสมัยนั้นนะผมเกิดทันรุ่นนี้ออกด้วยนะนี่นะครับ นี่นะอุ้ยเดี๋ยวหันให้ได้มุมนิดหนึ่งนะเพื่อจะเป็นหน้าปกนะครับ นี่อันนี้เป็นหน้าปกแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้กันต่อเลยนะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ muscle car นะ muscle car ผมเข้ามาตรงนี้ทีไรเนี่ยผมก็นี่เสียงดังทุกทีเลยนะครับสาย muscle car นะคันนี้เป็นรถ rare นะครับรถ rare เดี๋ยวนี้หายากกว่าเดิมนะเพราะว่าเขาเอารถหลายๆคันที่เป็นรถ rare เนี่ย กลับมาขายที่เว็บใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันไหนที่ไม่ได้เอากลับมาขายในเว็บมันจะยัง rare เลยนะครับนะใครที่ยังไม่มีคันนี้นะ มีชื่อว่า D-Class Tulip นะครับ D-Class Tulip นะคันนี้เป็นสไตล์แบบ เชฟโรเลตนะประมาณเชฟโรเลต ประมาณนี้เป็นรถอเมริกัน muscle car นะครับ คือออกตัวทิ้งยกหน้าหงายไปเลยนะครับราคาอยู่ที่ 236,240 เหรียญนะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะครับ กลางๆนะ ราคากลางๆ แต่งนี่ผมบอกเลย ใส่ล้อเดิมเนี่ย สวยเลยนะ ประมาณพวกล้อ muscle นะครับ แบบนี้นะ ใครสาย muscle นะครับ แล้วยังไม่มีนะ ก็มาเก็บได้เลย เพราะว่ามันเป็นรถ rare ที่ rare มากแล้วคราวนี้เพราะว่าคันอื่นๆมันไม่ rare นะ คันนี้มันก็เลยไม่ได้เอากลับมาขายที่เว็บมันก็เลย rare มากเลยนะครับ rare มากลากแม่นะครับ rare มากลากแม่นะอ่ะคันนี้มากันอยู่เป็นประจำนะผมนี่แบบ ผมเห็นแล้วก็เซ็งนะ มันเหมือนแบบเสียสิทธิ์นะเสียสิทธิ์ไปที่หนึ่งนะครับ คันนี้มีชื่อว่า ดิวบัวชี เอ็กเซมปานะครับดิวบัวชีเอ็กเซมปรานะครับ ราคาอยู่ที่บอกราคาไปเลย 205,000 นะครับ คันนี้เป็นรถแนว NPC นะครับ เป็นรถแนว NPC นะ แต่ว่าไม่มีขายในเว็บนะครับ เขาไม่ได้เอากลับมาขายนะในเว็บนะครับ ก็เป็นรถ rare NPC นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า NPC ขับกันเกลื่อนเมืองเลย แล้วก็มันยังดูหน้าตาธรรมดานะครับ แต่ถ้าใครอยากเก็บพวกแนว Aston Martin แล้วอยากเก็บให้ครบก็มาเก็บไปนะครับ เป็นรถ rare นะครับ ไม่มีขายในเว็บนะครับ แล้วก็นี่เลย BMW นะครับ ที่ผมขับมา อุ้ย มีขอบกระจกสีโครเมียม เอ้ย เจ๋งอ่ะ ผมไปทำมั่งดีกว่า นี่นะ โอ้โห ขอบเหมือนรถโบราณรถเดิม เฮ้ย โอ้โห ดูเป็นแนวการแต่งรถเลยนะ ผมก็เสียงดังไปหน่อยนะ เดี๋ยวลูกเมียตื่นนะครับนะเฮ้ย ดูดิ แล้วก็กระจกเป็นแบบเหมือนโบราณมันจะเป็นแบบกระจกชุบโครเมียมที่มีสนิมขึ้นเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เจ๋งดีเนาะ ขอบกระจก เออ เดี๋ยวผมไปทำมั่งดีกว่านะครับ คันนี้ก็เป็นรถแนว BMW ประมาณพวกซีรีส์5อะไรอย่างงี้นะ ผมก็ไม่รู้ซีรีส์ไหนนะ ประมาณ 512 513 514 515 516 อะไรอย่างงี้นะ ประมาณนี้นะ แต่ไม่ใช่ 316 แน่นอน 316 มันจะเป็นสั้นๆนะอ่ะ คันนี้มีชื่อว่า Ubermacht Sion Classic นะ Ubermacht Sion Classic หรือ Sion นะครับนะนี่ คันนี้นะครับ ก็สำหรับสายเลโทรและใครยังไม่มีนะ บอกเลย ต้องมาเก็บเลยนะ น่าสะสมนะครับ เป็นรถแนวเลโทรรุ่นคุณลุงอะไรอย่างนี้นะแล้วคุณพ่อมาขับก็ว่ากันไปนะ คันนี้ rare นะ ไม่ได้มีขายในเว็บนะครับ ราคา 812,000 เหรียญเองนะ ผมว่าไม่แพงนะครับผมแนะนำเลย คันนี้สำหรับใครเก็บแบบแนวสะสมรถเก่าๆนะรุ่นคุณลุงนะครับเก่าๆอะไรอย่างนี้นะ เป็นรถแนวสปอร์ตคลาสสิกนะครับนะ มาดูคันนี้ คันนี้นะครับ คันนี้มาบ่อยนะผมบอกเลยนะมันจะมี2คันที่คล้ายๆกันนะแต่งได้เยอะพอๆกันเป็นรถแนวแบบ ออฟโรดนะครับเป็นแนวออฟโรดนะคันนี้ก็ดูหน้าเหมือนจี๊ปเบนซ์นะหน้าเหมือนพวกจี๊ปเบนซ์อะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นอานิสนะอานิสก็เป็นพวกรถญี่ปุ่นนะครับประมาณนิสสันมาสด้าอะไรประมาณนี้นะผมว่าประมาณนิสสันนะครับนะ คันนี้มีชื่อว่าอานิสฮิลเลียนนะครับหรืออานิส ฮิลไลออนโอ้โหอ่านตรงตัวอย่างนั้นเลยนะครับนะคันนี้เป็นรถแรที่ไม่ได้เอากลับมาขายในเว็บไม่มีขายในเว็บนะครับใครสะสมแนวพวกออฟโรดนะครับออฟโรด 4x4 เท่ากับ16นะผมบอกไว้ก่อนนะบางคนสงสัยนะ นี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 853,240 เหรียญนะครับราคาก็กลางๆนะน่าสนใจสำหรับคนที่สะสมพวกแนวรถออฟโรดนะครับเป็นแนวแบบพวกปน SUV อะไรอย่างนี้นะขึ้นเขาดีในระดับหนึ่งแต่งได้เยอะพอสมควรนะครับนะไป นี่แล้วก็คันนี้นะครับคันนี้ แรมโบบอยปกรณ์นะครับซุปเปอร์คาร์ราคาย่อมเยานะครับซุปเปอร์คาร์ราคาย่อมเยานะนี่เนี่ยผมแนะนำนิดนึงนะ รถซุปเปอร์คาร์หน้าแบน นะครับรถซุปเปอร์คาร์หน้าแบนเนี่ยยิ่งหน้าแบนมันยิ่งแพง หน้าแบนมากก็ยิ่งแพงมากนะยิ่งเรียบแบนติดถนนว่ายิ่งลาบแบนติดถนนก็ยิ่งแพงนะคันนี้หน้ามันแบนไม่ค่อยมากนะมันยังสูงอยู่นะเราต้องไปโหลดอีกนิดนึงนะครับนะเอ๊ะไม่รู้โหลดได้หรือเปล่านะคันนี้ก็คือแลมโบ บอยปกรณ์นะไปใส่สีเขียวนี่ใช่เลยนะแลมโบบอยปกรณ์นี่เดี๋ยวผมแนะนำก่อนจะบอกมันมีอยู่2รุ่นนะครับรุ่นนี้เป็นรถแรที่ไม่ได้เอากลับมาขายในเว็บนะหรือรุ่นที่ เขาเรียกไม่มีขายในเว็บว่างั้นเถิดนะรุ่นนี้มีชื่อว่า เปกาซี่วาค่านะราคาอยู่ที่ 240,000 เหรียญยังถูกนะยังถูกเลยถือว่าถูกมากๆเลยรถแรราคาย่อมเยานะคันนี้ 240,000 เหรียญเป็นวาค่านะเป็นประมาณแลมโบแล้วก็คันนี้ไม่มีขายในเว็บนะส่วนคันที่มีขายในเว็บที่คล้ายๆกันอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะแลมโบนะครับนี่แลมโบนิกี้นะแลมโบนิกี้ <laughs> แลมโบกินี่นะผมไล่ตามราคามันจะมีอีกคันหนึ่ง นี่คันนี้นะเปกาซี่อินเฟอร์นัสอันนี้ 440,000 นะ 440,000 คล้ายๆกันนะครับประมาณแลมโบบอยปกรณ์นะ คล้ายๆกันคนละรุ่น เพราะฉะนั้นคันนี้เป็นรถแรนะครับเป็นรถแรใครที่ยังไม่มีนะมาเก็บไปเลยนะซุปเปอร์คาร์ ราคาย่อมเยานะครับสำหรับ โชว์รูมพี่เหม่งดีลักมอเตอร์สปอร์ตสัปดาห์นี้นะผมแนะนำคันนี้นะครับ BMW นะครับสำหรับสายเก๋าสายเลโทรนะครับแล้วก็อันนี้ถ้าใครอยากเก็บพวกออฟโรด พวก SUV อะไรประมาณนี้นะแล้วยังไม่มีคันนี้ก็เป็นรถแรก็มาเก็บไปนะครับนะ แล้วก็คันนี้ผมไม่แนะนำนะเป็นรถ NPC นะแนะนำนิดเดียว 1% พอนะครับนะเป็นรถ NPC ส่วนคันนี้นี่ บอกเลยนะผมเป็นสายนี้สายพวกรถเก่ารถ retro muscle นะมีหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ใครยังไม่มีนะมาเก็บไปเลยเดี๋ยวนี้มันเป็นรถแรหายากแล้วนะครับแล้วก็มาแล้วซุปเปอร์คาร์อย่างน้อยก็มีซุปเปอร์คาร์จุ๋มจิ๋มสักคันเล็กๆมาให้เรา เก็บสะสมกันไปนะครับไปกันต่อเลยเดี๋ยวเราไปดูที่ไหนอะ LS รถเนื้อของเรานั่นเองกันต่อไปนะครับจัดเลยขึ้นรถเลยนี่ จัดอยู่นะครับ กับชน นะครับผมก็จำทางได้แล้วเหมือนเดิม ขับไปขับมากลับมาอยู่ที่เดิมนะครับไม่รู้จำทางโอ้นะ เลี้ยวนี้นะครับเลี้ยวแรกนะนี่ นะมีตัดหน้ามีตัดหน้า ออกจากซอยนะออกจากซอย ก็เป็นรถขับแนวชิลๆเก็บสะสมสวยงามนะครับก็ สวยเลยนะครับสำหรับพวกสายเก่านะสายเรโทรอะไรอย่างนี้นะคันนี้นะ BMW นะครับ แทรกหน่อยแทรกหน่อย นะ อันนี้จ้องจะตัดหน้าอีกแล้วนะ ไอ้นั่นแวบเข้ามาหน่อยมันก็วิ่งตามเลนของมันนั่นแหละ นี่นะครับ แล้วก็โค้งนี้เข้าดีๆนะเข้าไม่ดีหลุดนะครับค่อยๆเข้านั่นไง เกือบโค้งไม่เข้านะ บรรยากาศดีจริงๆนะครับที่นี่นะใครที่แบบ หาไอเดียแต่งรถนะ <laughs> มาดูพวก NPC เขาแต่งกันนะประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมนะไหนๆก็มาตรงนี้แนะนำนิดนึงนะครับมาที่นี่ก็แวะร้านเสื้อผ้าของเจ๊เขาหน่อยนะนี่ เจ๊เขาอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเราแข่งรถบ่อยๆมันก็จะมีเลเวล อะไร LS นั่นแหละเลเวล LS แล้วกันนะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปลดล็อกเสื้อผ้าไปเรื่อยๆนะอย่างนี้ ฮูดสวยงามเลยนะเนี่ย ผมรอนี้อยู่นะ อันนี้ต้อง233นะ นานนะกว่าจะปลดได้เลเวลนี่อันนี้สวยได้มาแล้วเจ๋งเลยนะครับ บอกแค่นี้แหละนะอย่าลืมมาดูนะมีตั้งหลายแบบนะอุ้ยรถกระเด้ง รถกระเด้ง นี่นะครับท่านผู้ชม คันนี้มีชื่อว่า D-Class Mamba เนาะ D-Class Mamba นะครับ คันนี้ไม่ใช่รถแรนะ คันนี้มีขายอยู่ในเว็บนะครับ ราคาประมาณ 900,000 กว่านะครับ คันนี้เป็นรถแนว สปอร์ตคลาสสิกมั้งน่าจะเป็นสปอร์ตคลาสสิกนะ เพราะว่ารถบางทีรถอเมริกันเนี่ยเขาตั้งคลาสเป็นแบบพวก muscle ก็มีนะ คันนี้น่าจะเป็นสปอร์ตคลาสสิก คันนี้จะสวยงามมากเลยนะครับ บอกเลยตกแต่งมาแนวพวกแบบคลาสสิกเลยนะ แล้วก็ รุ่นนี้มีในหนังเรื่อง Fast ด้วยนะครับ แบบแวบๆนะ คันนี้เป็นรถแจกฟรีของ LS รถเนื้อของขวัญสัปดาห์นี้นะครับ กติกามีอยู่ว่า กด M LS Car Meet เลือกที่ Pipeline Challenge นะครับ Place Top 5 for 3 days in a row นะครับ ก็คือ แข่งรถนะครับ Street Race หรือ Drag ก็ได้นะ เข้าที่ใดก็ได้ที่ 1 ถึงที่ 5 3 วันติดนะครับ ก็อย่างง่ายอย่างหมูเลยบอกเลยนะ อันเนี้ยผมยังไม่ได้แข่งเลยเนี่ย พอดีรถนี้มีแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่ได้แข่ง นะครับ ก็ แข่ง drag เนี่ยมันแข่งได้แค่ 4 คนนะ เข้าที่ 1 ที่ 5 ยังไงได้แน่ๆนะไปแข่งใน public นะครับ แข่งรอบเดียวก็หนีเลยนะครับ ก็ 3 วันนะ เข้าไป 3 วันก็ได้เลยนะครับคันนี้นะท่านผู้ชมก็มาจับมาจองกันได้เลยนะครับ ไปต่อเลยนะครับ นี่มาอีกแล้วซุปเปอร์คาร์หน้าแบนนะครับซุปเปอร์คาร์หน้าแบน หน้ามันแบนกว่าเมื่อกี้อีกนะ หน้าแบนมากเลยนะ ประมาณเฟอร์รารี่เลยนะเนี่ยใช่ไหมเฟอร์รารี่หน้าตาแบบนี้เหรอ มีเฟอร์รารี่รุ่นดังๆอยู่รุ่นหนึ่งนะแบบนี้เลยนะครับเหมือนเดะเลยนะเรียกว่าเหมือนกับของจริงอีกนะครับ ซุปเปอร์คาร์หน้าแบนซุปเปอร์คาร์ราคาย่อมเยามีชื่อว่า กอติชีต้านะครับกอติชีต้านะครับเป็นแนวเฟอร์รารี่นะเป็นรถซุปเปอร์คาร์แรงๆอยู่เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยท่านผู้ชม เป็นรถที่ไม่มีขายในเว็บนะเขาไม่ได้เอากลับมาขายในเว็บนะครับแล้วก็คันนี้เป็นรถเฟอร์รารี่นะแนวเฟอร์รารี่ที่ราคาแบบ 650,000 เหรียญนะครับถือว่าถูกนะถือว่าถูกนะแนะนำเลยสำหรับใครที่อยาก ขับรถซุปเปอร์คาร์ราคาถูกๆขับเล่นแต่งสวยๆนะ คันนี้เลยเอาไปทำสีแดงนี่เหมือนในพวกในเน็ตพวกอะไรที่เขาโชว์เลยนะรุ่นนี้นะประมาณเฟอร์รารี่นะครับเป็นรถแรงที่ไม่มีขายในเว็บออกจากเว็บไปแล้วนะครับอ่ะคันต่อไปมาอีกแล้วสายเก่า นะสายเรโทรผมชอบเลยสายนี้นะครับ นี่ก็เป็นแนวแบบพวก เฟอร์รารี่นะเป็นแนวเฟอร์รารี่อีกแล้ว มาบ่อยเลยนะเฟอร์รารี่เก่าๆนะประมาณโกแก่นะโกแก่ประมาณรุ่นคุณตานะครับรถแข่งพวกกรังปรีพวกอะไรอย่างนี้ด้วยสมัยเก่าสมัยก่อนนะคันนี้มีชื่อว่า กอติ GT 500 นะครับหรือกอติ GT 500 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 785,000 เหรียญนะครับ บอกเลยราคากลางๆนะ ผมถือว่าราคาถูกด้วยนะ ถ้าหน้าตาแบบนี้นะ เป็นเฟอร์รารี่นะครับ ประมาณเฟอร์รารี่นะ ล้อเดิมนี่สุดๆ แต่ว่าผมมีแล้วผมไปแต่ง ล้อที่มันเป็นชุบโครเมียมนะ ที่เป็นแบบลายนี้อีกทีนะครับเจ๋งเลยนะ คันนี้ผมแนะนำเลยเป็นรถแรที่เอาออกจากเว็บไปแล้วนะ ราคาก็ถ้าอยากได้ถือว่าไม่แพงนะครับนะ แล้วก็ไม่ได้กลับมาขายในเว็บเป็นรถแรนะ ใครสนใจที่เป็นสายเรโทรคลาสสิกก็มาจัดไปได้เลย นะครับอ่ะต่อมาคันนี้ สายชิลสายชิลมาบ่อยนะ สายชิลเนี่ยคันนี้นะ คันนี้เป็นคลาสออฟโรดนะสำหรับลุยพวกทราย พวกชายหาดชายทะเลขึ้นเขาอะไรได้ชิลๆนะครับคันนี้นะ สายชิล ประมาณว่าแบบ ขับเล่นสนุกๆอะไรอย่างนี้นะครับ คันนี้มีชื่อว่า BF Bista นะ ประมาณแบบพวก โฟกอะไรอย่างนี้นะ หรือพวกจี๊ปอะไรอย่างนี้นะ น่าจะเป็นแบบพวก Volkswagen อะไรมากกว่านะอ่ะราคาอยู่ที่ 75,000 เหรียญนะครับ 75,000 เหรียญนะ ถูกมากเลยนะ ใครยังไม่มีก็ซื้อมาขับเล่นนะ เพราะว่ามันถูกนะครับ ไม่มีขายในเว็บนะ เป็นรถแรนะครับ ว่ากันไป นี่นะครับ LS รถเนื้อของเรานั่นเองสัปดาห์นี้นะ3คันผมแนะนำเลยทั้ง3คันเลยนะครับ คันนี้ สีส้มนี่ก็คือ Ferrari ซุปเปอร์คาร์หน้าแบนแบนแบบบี้หน่อยๆนะ เป็นรุ่นแบบฮิตเลยนะในเน็ตเลยนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ใครสนใจยังไม่มีก็มาจัดไปนะ แล้วก็คันนี้ก็ Ferrari รุ่นคุณตาอีกยิ้มมาเลย ยิ้มแบบตาเอ้ย ใครลืมดับเครื่องเนี่ยโหตาสว่างเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้นะสายชิลนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง ERK Play รายการ GTA Tour Update รถแรก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วย สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ